大家好สวัสดีค่ะเด็กทุกคน วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับเราชื่ออิ๋วในรายวิชาภาษาจีนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะนำคำศัพท์เกี่ยวกับวันแม่ค่ะ วันแม่แห่งชาติเนี่ยเด็กๆจะพูดว่าอะไรคะ เด็กๆจะเรียกวันแม่แห่งชาติในทางภาษาจีนว่า母亲节เจียแปลว่าเทศกาล母亲节แปลว่าวันแม่ค่ะสำหรับ母亲节เนี่ยเด็กๆเนี่ยจะพูดอวยพรคุณแม่ว่า母亲节快乐母亲节快乐สุขสันต์วันแม่ค่ะ母亲节แปลว่าวันแม่快乐ก็คือมีความสุขหรือว่าสุขสันต์母亲节快乐ก็คือสุขสันต์วันแม่ค่ะ เราไปดูคำศัพท์ที่เอาไว้บอกรักแม่กันดีกว่าค่ะว่าเราต้องพูดว่าอย่างไรค่ะสำหรับคำศัพท์ที่เราจะให้เด็กบอกรักกับคุณแม่นะคะเราต้องเริ่มต้นด้วยคำว่า我我ก็คือตัวของเราหรือว่าฉันค่ะ我แปลว่าฉัน และคำต่อไปคือคำว่า 爱爱爱แปลว่ารักค่ะ และคำที่สามก็คือคำว่ามาม่ามาม่ามาม่าแปลว่าคุณแม่我爱妈妈我爱妈妈แปลว่าฉันเนี่ยรักแม่ค่ะ我爱妈妈我爱妈妈แปลว่าฉันรักแม่我爱妈妈แปลว่าฉันรักแม่我爱妈妈ในวันแม่แห่งชาติปีนี้นะคะให้เด็กเนี่ยบอกรักคุณแม่โดยการพูดเป็นภาษาจีนว่า我爱妈妈我爱妈妈แปลว่าฉันรักแม่ค่ะค่ะขอให้เด็กทุกคนมีความสุขรักคุณแม่ให้มากๆและดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของเรานะคะสำหรับวันนี้เราจะต้องลาไปก่อนค่ะใจเจียนสวัสดีค่ะ